มาเป็นที่เรียบร้อยนะครับสายจากพี่ต้นนิวคาสเซิลนะครับทุกท่านวันนี้มากับประสบการณ์จากรุ่นพี่นะฮะซึ่งเรื่องราวทั้งหมดเกิดขึ้นที่หมู่บ้านในจังหวัดสระแก้วเมื่อ ยี่สิบ ปีที่ผ่านมานะครับเรื่องของทางสามแยกนั่นเองครับทางสามแยกจะเป็นยังไงนั้นเดี๋ยวไปคุยกับสุดหล่อกับพี่ต้นครับสวัสดีครับพี่ต้น
สวัสดีพี่ตั้มที่คิดถึงครับผม
เรามาเรื่องของทางสามแยกกันก่อน
ได้เลยครับ
นะฮะเรื่องของรุ่นพี่ที่เล่าให้ฟังเนาะเมื่อ ยี่สิบปีที่ผ่านมาที่ที่ที่หมู่บ้านในสระแก้วนะ
ครับผมใช่ ครับผมถูกต้องครับพี่ตั้ม
ไกลเลยทีเดียวเอามาเรามาฟังเรื่องนี้กันฮะเรื่องราวมันเกิดอะไรขึ้นครับคุณต้นฮะ
ครับ ครับก่อนอื่นก็สวัสดีพี่ตั้มพี่โก้พี่รถเอ็มแล้วก็คุณผู้ฟังทุกท่านนะครับ
อืม
ก็คือเรื่องนี้เนี่ยอยากให้ฟังเพื่อความบันเทิงและกันนะฮะก็ถือซะว่าผมมาเล่านิทานก่อนนอนให้ฟังแล้วกันนะครับผมฟังแล้วก็อย่าคิดอะไรมากอันไหนดีก็เก็บไว้อันไหนไม่ดีก็ปล่อยผ่านไป ก็คือเรื่องเรื่องตัวละครเนี่ยขออนุญาตใช้ชื่อเป็นนามสมมุติแล้วกันนะพี่ตั้มในเรื่องเนี้ย
อืม
ก็ เรื่องราวก็มีอยู่ว่าสมัยนั้นเนี่ยพี่ยุทธเขาก็ยังเป็นเด็กๆที่บริเวณหน้าบ้านของแกนั้นเนี่ยเขาบอกว่าก็จะมีตรอกทางเล็กๆเนี่ยให้เดินผ่าน พี่ยุทธบอกว่าตรอกเนี้ยจะมีบ้านเรือนเนี่ยปลูกอยู่ห่างๆกันเพียงแค่ไม่กี่หลัง โดยที่ สองข้างทางนั้นเนี่ย จะมีพวกต้นไม้พวก เครือเถาวัลย์พวกต้นไม้ใหญ่ๆอะไรเนี่ยขึ้นปกคลุมจนแบบรกครึ้มไปหมดเลยพี่ตั้ม
ครับ
พี่บอกว่าถ้านึกไม่ออกนะให้นึกถึงอุโมงค์ที่มีต้นไม้ประกบ ล้อมรอบอยู่อะไรแบบนั้นเลย
อ่า
โดยที่ตอกด้านหนึ่งเนี่ยเขาบอกว่ามันก็จะไปชนกับทางสามแยก ซึ่งไอ้ตรอกที่ไปชนกับทางสามแยกเนี่ยชาวบ้านแถวนั้นเนี่ยเขาลือกันว่าสามแยกเนี่ยผีดุ
เออ
ซึ่งพี่บอกว่าไอ้ตรงเนี้ยมันจะมีต้นโพขนาดใหญ่ แล้วโคนต้นโพเนี่ยมันก็จะมีศาลเล็กๆอยู่ศาลหนึ่งตั้งอยู่ <coughs> ซึ่งพี่บอกว่าศาลเนี้ย ตั้งแต่เขาจำความได้เนี่ยคือตั้งแต่ตั้งแต่เป็นเด็ก เนี่ยก็เกิดมาเนี่ยก็คือเห็นอยู่แล้ว พอไปถามทางพ่อทางแม่เนี่ยพ่อแม่ก็บอกว่าอืมก็ก็เกิดมาก็เจออยู่แล้วเหมือนกันเพียงแต่ว่ามันก็จะถูกการทำนุบำรุงขึ้นมาตามตามกาลเวลานะฮะแต่ว่าศาลนี้เนี่ยก็จะมีอยู่ก่อนแหละ
อืม
พี่บอกว่าสามแยกนี่เองเนี่ยไอตอนเวลากลางคืนเนี่ยเขาบอกว่าไม่ค่อยจะมีใครอยากจะเดินผ่าน จนบางทีเนี่ยคนแถวๆเนี่ยเขาก็คิดว่าเอ๊ะหรือว่าบางทีเนี่ย ผีมันอาจจะดุไปหรือว่ามันอาจจะเหงาหรือว่ามันจะยังไง ทำให้บางครั้งเนี่ยพี่ตั้มพี่ยุทธบอกว่ากลางวันแสกๆเนี่ยก็ยังมีคนโดนหลอกด้วย
เฮ้ย
จริงบางทีแบบว่า เดินผ่านหรืออะไรผ่านเนี่ยเห็นเป็นเห็นเป็นขาคนนั่งห้อยอยู่บนกิ่งต้นโพเนี่ยพอเดินเดินไปมีแต่ขาห้อยแกว่งไปแกว่งมาเนี่ยประมาณเนี้ย
อืม
ด้วยความดุแบบเนี้ย ก็จนเป็นที่ล่ำลือเลยทำให้ค่อยมีใครอยากกล้าที่จะเดินผ่านสักเท่าไหร่ คราวนี้มันมีอยู่วันหนึ่งวันนั้นเนี่ยเป็นตอนค่ำพี่ตั้ม ในบรรดาเอ่อ ที่หมู่บ้านเนี้ยเขาก็จะมีคนที่เป็นเอ่อกลุ่มคอเหล้าอยู่ประมาณ สี่ห้า คน แต่ต้องบอกว่าคอเหล้า ที่เป็นขาประจำพวกเนี้ยก็คือว่า ตกเย็นเป็นไม่ได้เลยก็คือจะต้องเห็นทั้งสี่คนเนี่ยนั่งกินเหล้าอยู่เป็นประจำ
อืม
ทั้งสี่คนเนี้ยก็จะประกอบไปด้วยพ่อพ่อของพิยุทธคนนึง แล้วก็ลุงก่ำแล้วก็จะมีลุงอีกสองคน เขาก็ชอบจะตั้งวงกินเหล้ากันที่แคร่ไม้ไผ่บริเวณ ใต้ต้นมะขามแถวแถวบ้านพิยุทธนี่แหละ
อืมอืม
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเนี่ยสำคัญเลยก็คือแม่พิยุทธเนี่ย ท่านมีอาชีพเสริมนอกจากการทำไร่ทำนาก็คือเอ่อต้มเหล้า เถื่อนแล้วก็ทำสาโททำอะไรขายพี่พี่ตั้ม
เออต้มเหล้าอืม
อ่าเป็นพวกเหล้าป่าอะไรแบบเนี้ย เขาก็บอกว่า ก็เป็นเรื่องธรรมดาที่พอเวลาคนที่อยู่ในวงเหล้ากินเหล้ากันก็ต้องหาเรื่องนู้นเรื่องนี้มาคุยกันระหว่างที่กินเหล้าเนี่ย พี่ยุทธบอกว่าเขาก็ ชอบฟังด้วยความที่เป็นเด็กๆเนี่ยก็จะไปเลียบๆเคียงๆอยู่แถวบริเวณแถวๆเนี้ยอยู่เป็นประจำ คราวนี้มีอยู่ตอนนึงก็คือทางพ่อทางลุงก่ำแล้วก็ทาง ลุงลุงอีกสองคนเนี่ย เขาก็เอาเรื่องภูตผีปีศาจเนี่ยมาคุยกัน ต่างก็ประสบการณ์คนละเรื่องสองเรื่องเนี่ยมาเล่าสู่กันฟัง
เออ
ซึ่งพี่ยุทธบอกว่าแต่ละเรื่องเนี่ยโหมันน่ากลัวทั้งนั้นเลย
อืม
ด้วยความที่เป็นเด็กด้วยแล้วก็จินตนาการตามด้วยอะไรแบบเนี้ย แต่ที่น่ากลัวที่สุดเนี่ยก็คือพี่ยุทธบอกว่ามันเป็นเรื่องความเฮี้ยนของผีที่อยู่สามแยกตรงต้นโพนั่นแหละ พี่ยุทธบอกว่าเวลาผ่านสามแยกนั้นทีไรนะจะต้องรีบวิ่งหนีทุกทีเลยคือให้มีอะไรหรือไม่มีอะไรก็เหอะ ซึ่งพอได้ยินได้ฟังมาแบบนั้นเนี่ย แล้วทีนี้เนี่ยในบรรดาคนที่กินเหล้าเนี่ย พี่ยุทธบอกว่าก็จะมีมีแค่ลุงก่ำคนเดียวเนี่ยที่จะไม่มีเรื่องผีเรื่องอะไรมาเล่าเลย
อืม
แกบอกว่าเหตุผลที่ไม่มีมาเล่าเนี่ยเพราะแกไม่เคยถูกผีหลอก ทั้งทั้งที่บ้านของแกเนี่ยก็อยู่ใกล้ๆกับทางสามแยกตรงต้นโพตรงเนี้ย
อืม
โดยที่มีแค่มีรั้วบ้านกั้นอยู่ไปประมาณร้อยสองร้อยเมตรแค่นั้นเองพี่ตั้ม แกก็เลยคิดว่าเอ๊ะหรือว่าดวงแกจะแข็งหรือเปล่า จนผีไม่อยากมาหลอกหรือไม่ก็ ไอ้ภูตผีปีศาจเนี่ยไม่มีจริงแกก็คิดไปแบบนั้น
เออ
แล้วก็พูดให้พวกอ่าพวกเพื่อนร่วมวงฟังพอพูดแบบนั้นเสร็จปุ๊บบรรดาพรรคพวกร่วมวงก็โวยวายขึ้นมาทันทีเลย ซึ่ง ก็จะมีอ่าพ่อของพิยุทธเนี่ยก็โวยวายมากกว่าใครเลยเพราะว่าเขาจะมีเรื่องผีเรื่องอะไรเนี่ยมาเล่าให้ใครๆฟังอยู่ตลอดเขาก็โวยวายว่าอ้าวลุงพูดแบบเนี้ยก็เท่ากับว่าหาว่าพวกผมเนี่ยพูดเรื่องโกหกนะสิ
อืม
ลุงก่ำเนี่ยก็เถียงกลับไปว่าก็บอกว่าอ้าวก็ไม่รู้นี่ว่า ก็กูไม่เคยเจอกับตาสักทีไอ้ที่ว่าผีตรงทางสามแยกต้นโพทางอะไรทางอะไรตรงนั้นน่ะที่ว่าเฮี้ยนๆเนี่ยกูเดินผ่านมาตั้งแต่เด็กจนโตเนี่ยก็ไม่เคยเจอไม่เคยอะไร ไม่ว่ากลางวันหรือกลางคืน ก็ยังไม่เห็นว่ามันจะมีผีมีอะไรเลย แกพูดไปก็กินเหล้าเข้าปากไปแล้วก็หัวเราะไป
อืม
คราวนี้พอเห็นแบบนั้นปุ๊บทั้งสามคนก็เลือดขึ้นหน้าเลยเกิดการท้าทายกันขึ้นพี่ตั้ม
อืม
พ่อพิยุทธบอกว่างั้นเอางี้ไหมล่ะลุง ถ้าลุงคิดว่าผีตรงทางสามแยกไม่มีอ่ะลุงลองไปท้าให้มันหลอกดูสิ
อืม
อ่า ไปลองย้ำๆสักสามสี่หนน่ะเนี่ยเอาตอนนี้เลยก็ได้เนี่ย ถ้าลุงกล้าทำนะผมยอมเสียค่าเหล้าให้ลุงเลยเอาไปเลยห้าขวดลุงกล้าหรือเปล่าอ่าเขาก็เกิดการท้าทายแบบนี้กันเกิดขึ้น
อืม
พี่ยุทธบอกว่าตอนแรกลุงกลับเนี่ยก็กล้าๆกลัวๆจะไม่ยอมรับคำท้าทายโดยที่บอกว่าเอ้ยมันเป็นเรื่องเหลวไหลไร้สาระอะไรแบบเนี้ย คราวนี้ด้วยความที่เล่าเข้าปากพี่ตั้มแล้วเมื่อถูกเพื่อนๆร่วมวงเนี่ยคะยั้นคะยอแล้วก็ ว่าลุงกลัวนี่ว่าไหนว่าไม่มีจริงไปท้าเนี่ยอะไรแบบเนี้ย คราวเนี้ยแกก็เลือดขึ้นหน้าลูกผู้ชายฆ่าได้หยามไม่ได้
อืม
แล้วแกก็เลยตัดสินใจรับคำท้า ตอนนั้นพี่บอกว่าเป็นเวลาประมาณราวๆสามถึงสี่ทุ่มกว่าๆละ บ้านละแวกนั้นเนี่ยเขาก็ต่างเข้านอนกันหมดละ
สี่ทุ่ม
อ่าแล้วที่แล้วคราวนี้เนี่ยวันนั้นเนี่ยมันเป็นคืนเดือนแรมประมาณสองค่ำมันก็มันก็จะมีแสงจันทร์ที่สว่างไสวแต่ว่า ไอ้ตรงบริเวณภายในตอกนั้นน่ะ มันมีแต่แสงสลัวสลัวแบบคือแบบเหมือนเพิ่มความน่ากลัวให้กับ พวกกลุ่มพวกนี้ไปอีกอ่ะ
อือฮึ
คราวนี้ลุงก่ำเนี่ย แกก็ไม่ได้แสดงอาการกลัวแต่อย่างใดเลยนะฮะแกก็เดินดุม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 ไปสักพักหนึ่งแกก็ไปหยุดยืนที่ใต้ต้นโพ ระยะจาก ต้นโพแล้วก็ตรงไป บ้านพี่ยุทธเนี่ยก็จะประมาณสัก สองถึงสามร้อย เมตร โดยที่คณะวงไอ้วงที่นั่งกินด้วยกันเนี่ยก็เดินตามไปสังเกตการอยู่ห่างๆจากแกประมาณสักห้าสิบเมตรสักพักหนึ่ง ท่ามกลางความเงียบลุงก่ำก็ร้องตะโกนออกมาเลยพี่ตั้มว่า ผีโว้ยอยู่หรือเปล่า
เออ
ถ้ามีจริง อย่าช้ารีบออกรีบออกมาหลอกกูเร็วๆเลย
อืม
ไม่งั้นกูจะกลับไปกินเหล้าต่ออ่ะ แกก็พูดตะโกนอยู่อย่างเงี้ย พูดตะโกนเสร็จแล้วก็เว้นระยะหน่อยสักพักหนึ่งก็ ร้องไปด้วยประโยคเดิมๆจนครบสามครั้งตามกติกา
อืม อืม ครับ
ปรากฏว่าเงียบ ไม่มีปฏิกิริยาใดๆตอบรับกลับมาจากบริเวณนั้น แม้แต่เสียงลมก็ไม่มีพี่บอกว่าโอ้โหมันคือแบบ มันเงียบจนแบบว่าจากที่เคยมีเสียงจักจั่นจิ้งหรีดอะไรร้องอยู่คราวนี้ไม่มีเลย
อืม
แต่มีเสียงลมพัดใบโพดังกล่าวมาอยู่วูบหนึ่ง
เออ
แล้วก็มีเสียงต้นไม้เนี่ยเสียสีกันพี่บอกว่ามันเหมือนมัน เหมือนเสียงของคนหัวเราะเลยอะ
เออ
ลุงก่ำแกก็คิดเอ้ยโถไม่แน่จริงนี่หว่าด้วยความเมาบวกกับอ่ะเริ่มแบบเริ่มคึกคะนองละ แกก็ คิดว่าเอ้ยเนี่ย กูเนี่ยคงจะดวงแข็งจริงผีไม่กล้ามาหลอกหรอกอะไรอย่างเงี้ย พอเห็นแบบนั้นเสร็จปุ๊บแกก็ ตะโกนมาทางวงเนี่ยว่าพอได้หรือยัง จะได้กลับไปกินต่อหรือจะให้ตะโกนอีกกี่ทีก็ว่ามาอ่ะคราวนี้ก็เริ่มท้าทายในกลุ่มเพื่อนกันอีกกันเอง คราวนี้พอพ่อพิยุทธเนี่ยพอเห็นว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นเนี่ย เขาก็บอกว่าเออพอแล้วลุงกลับมานั่งกินต่อเถอะ เสียงพ่อพิยุทธตะโกนมาคราวนี้พอหลังจากที่ตะโกนมาเสร็จแล้วเนี่ยทั้งหมดก็พากันเดินกลับมานั่งกินกันต่อ จนกระทั่งกินกันไปสักพักหนึ่งเนี่ยจน ประมาณเที่ยงคืนละเที่ยงคืนกว่าๆพี่บอกว่าตอนนั้นเนี่ยก็ได้แยกย้ายกันกลับไปแบบ แต่ละคนเนี่ยสภาพเมาแอเลย
อืม
โดยที่พ่อของพิยุทธเนี่ยอ่ะก็ ทำตามสัญญาอ่ะเสียค่าเราอ่ะก็จ่ายให้ลุงกำไปอะไรแบบเนี้ย ลุงกำก็กล่าวว่าเออขอบใจมากขอบใจมากแล้วก็ยิ้มแล้วก็เดินมาตบบ่าพ่อพิยุทธเบาๆแล้วก็หัวเราะ แล้วแกก็เดินร้องเพลงกลับบ้านด้วยความอารมณ์ดีนะฮะ
ได้ตังค์ไงอืม
อ่าใช่ เดินกลับบ้านไปคนเดียวเพราะว่าบ้านของแกเนี่ยจะอยู่คนละเส้นทางกับกับกับทั้งสามคนนี้เลย แล้วแกก็เดินเด้งไปเด้งมาเด้งไปเด้งมากลับบ้าน จนเดินมาถึงบริเวณต้นโพพี่ตั้ม แกรู้สึก แปลกใจเล็กน้อย เพราะว่า มันมีกิ่งของต้นโพเนี่ยขนาด กิ่งค่อนข้างใหญ่เลยประมาณ เอ่อ สองแขน
อืม
มันหักตกลงมาขวางอยู่ตรงทางที่แกจะเดินผ่าน <coughs> แกบอกว่าทั้งๆที่ไอตอนที่มาร้องท้าทายอยู่เมื่อกี้ประมาณ สามสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมา <coughs> มันก็ยังไม่เห็นว่าจะมีอะไรอยู่ตรงนั้นเลยนี่นา ขณะที่กำลังจะเอื้อมมือไปจับกิ่งไอ้ต้นโพที่หักเนี่ยเพื่อที่จะลากออกไปให้ให้มันพ้นทางนะฮะ หูของแกก็ ไปได้ยินเสียงอะไรบางอย่างดังอยู่ข้างบนต้นโพพี่ตั้ม แกก็คิดว่าเฮ้ยหรือว่าจะเป็นแมวเป็นกระรอกอะไรมาวิ่งไล่วิ่งจับอะไรกันตอนค่ำกลางคืนวะเป็นลิงเป็นอะไรอย่างเงี้ยแกก็เลยแหงนหน้าขึ้นไปมองด้วยความสงสัย ทันใดนั้นพอแกแหงนหน้าขึ้นไปมองเนี่ย แกตกตะลึงเลยพี่ตั้ม ความเมาแทบจะหายเป็นปลิดทิ้งเพราะสิ่งที่ปรากฏต่อสายตาแกก็คือมีชายสองคน กำลังเดินหามหีบศพอยู่บนกิ่งต้นโพ
บ้า
เดินแบบตุปัดตุเป๋อะพี่ตั้มเดิน
เดี๋ยวเดี๋ยว
ครับ
เดินเดินแบกโลง
แบกโลงก็คือมันเหมือนมีไม้แบบยาวแล้วก็ให้เดินข้างหน้าคนนึงข้างหลังคนนึง
โอ้โห
แบบเนี้ย
สองคน
ใช่
บนต้นไม้
ใช่ เดินอยู่บนกิ่งไม้เนี่ยพี่ตั้ม
โอ้
ไม่เท่าไหร่ มองไปข้างหน้าปุ๊บก็มีพระอยู่องค์หนึ่งเดินถือด้ายสายสิญจน์เดินนำหน้า แล้วในมือเนี่ยถือเทียนที่จุดให้แสงสว่าง ทันใดนั้นเองทั้งสามคนน่ะพอเห็นลุงกล่ำหันหน้าขึ้นมามองอ่ะก็หยุดเดิน แล้วก็ก้มหน้าลงมามองลุงกล่ำบอกว่าที่เห็นน่ะโหตานี่แดงแป๊ดทั้งสามคนเลย ตานี่เหมือนกับแสงไฟเลยอ่ะ สักพักหนึ่งทั้งสามคนก็หัวเราะ แล้วก็พูดขึ้นมาพร้อมๆกันว่ามึงแน่มากไอ้กำ
เออ
ที่มาท้าทายมึงไม่กลัวไม่ใช่เหรอเอาสิถ้าแน่จริงมึงรับไอ้นี่ไป
เออ
พูดยังไม่ทันขาดคำพี่ตั้ม
เออเออ
ผีสองตัวที่หามหีบศพอยู่อ่ะก็ยกคานที่หามออกจากบ่าแล้วก็โยนหีบศพลงมาข้างล่างทันที
โอ้ย
มันตกลงมาห่างจากลุงก่ำอ่ะแทบไม่ถึงสองก้าว ลุงก่ำพอเห็นแบบนั้นเสร็จก็ตะโกนออกมาสุดชีวิตเลยว่าผีหลอกช่วยด้วยช่วยด้วยแล้วแกก็วิ่งหนีแบบไม่คิดชีวิตเลย คราวนี้จนแกวิ่งไปจนเหนื่อยอ่ะแต่แกรู้สึกว่าทำไมรู้สึกว่ายิ่งวิ่งมันยิ่งอยู่ที่เดิมวะปรากฏว่าแล้วแกก็สัมผัสได้ว่าไอ้ตรงที่แกวิ่งอยู่เนี่ยทำไมขามันเหนียวเหนียวหนืดหนืด เหมือนคนเราไปวิ่งอยู่ในโคลนหรือว่าวิ่งอยู่ในน้ำอย่างเงี้ยพี่ตั้ม
อืมอืม
แกก็เลยก้มไปมองปรากฏว่าสิ่งที่เห็นก็คือ แกวิ่งอยู่ในโลงนั้นน่ะ
ว้าย <chuckles>
โดยที่ไอ้ข้างล่างอ่ะมันมีเป็นเหมือนแบบเป็นเป็นเป็นเนื้อคนเป็นน้ำเลือดน้ำหนองที่มันข้นๆยุ่ยๆอ่ะพี่ตั้ม
เออ
อยู่ในนั้นน่ะ แล้วแกบอกว่าโอ้โหหัวใจแทบจะหยุดเต้นเลยคือกลิ่นมัน กลิ่นมันเหม็นแบบหืมคือเป็นกลิ่นผีเลยกลิ่นน้ำเลือดน้ำหนองอ่ะ สักพักหนึ่งพอแกตกใจแทบช็อกอยู่นั่นเองก็ปรากฏร่างของผู้ชายสองคน สองคนที่อยู่ข้างบนเมื่อกี้ คราวเนี้ย ทั้งสองคน มาอยู่หน้าคนหนึ่งท้ายคนหนึ่งแล้วก็หามโลงที่แกวิ่งอยู่ในนั้นน่ะ
เออ
เดินไปเรื่อยๆเดินไปเรื่อยๆเดินไปเรื่อยๆ
โอ้โห
แกบอกว่าตอนนั้นเนี่ยไม่รู้จะทำยังไงแล้วคือทำอะไรไม่ถูกอ่ะ สักพักหนึ่งแกก็ เห็นว่าตรงข้างตรงข้างๆเนี่ยนึกว่ามีอะไรปรากฏว่าเห็นมีสีเหลืองๆเป็น เป็นพระองค์ที่เดินนำหน้าอยู่เมื่อกี้คราวเนี้ย แกเห็นได้ชัดเลยไอจีวรที่ใส่ว่าสีเหลืองๆเมื่อกี้พอดูใกล้ๆอ่ะมันไม่เหลืองพี่ตั้มมันเป็นสีเหมือนช้ำเลือดช้ำหนองอ่ะตามจีวรตามอะไรมันเหมือนมีเศษเลือดเศษอะไรติดอ่ะ แล้วหน้าของพระองค์นั้นน่ะ ลุงกำบอกว่าโอ้โหเป็นเป็นเป็นหน้าที่ใบหน้าเนี่ยแก้มตอบดวงตาลึกคือไม่มีลูกตา โอ้โหพอแกเห็นแบบนั้นแหละจะวิ่งไปอะไรทำไงแกก็ไม่ถูกแล้ว คราวนี้เนี่ยแกบอกว่าแกโหวิ่งจนเหนื่อยจนแบบใจแทบขาดแหละ สักพักหนึ่งแกรู้สึกว่ามันเหมือนมีอะไรมา โดนที่หลังแก แกก็หันไปมองแกเห็นเป็นชายคนหนึ่งพี่ตั้ม ตัวดำมืดเลยรูปร่างใหญ่เลย เอาเป็นเหมือนเป็นเป็นไม้เป็นอะไรสักอย่างหนึ่งอะมาตีแกแล้วแกบอกว่าแกก็สลบไปเลย
อืม
ไม่รู้ตัวเลย
โอ้โฮ
จนมารู้สึกตัวอีกทีหนึ่งก็คือเป็นเป็นตอนเช้ามืด ที่เมียของแกเนี่ยออกไปตามหาแกก็คือไปคราวนี้เนี่ยเมียของแกเนี่ยก็ไปตามพวกพ่อของพี่ยุทธแล้วก็เพื่อนๆเนี่ยให้ไปดูอาการลุงกำหน่อย ทีนี้พอไปไปเจอลุงกำเนี่ยแกก็ คราวนี้เนี่ยแกก็ไปนอนไปนอนสลบนอนไม่ได้สติอยู่หน้าบ้าน โดยที่ ตอนแกตื่นขึ้นมาเนี่ยแกบอกว่าทั้งตัวแกเนี่ยมันเหมือนเต็มไปด้วยพวกเลือดมันเหมือนเหมือนคนวิ่งหนีอะไรแล้ววิ่งเข้าไปในหนามไผ่อะพี่ตั้มมันเหมือนลำตัวนี่เหมือนแบบมีแต่แผลมีแต่อะไรเต็มตัวเลยอะ
อืมเลือดขูดขีด อืม ๆ
แกบอกว่าไอ้ตอนที่แก ดับวูบไปแล้วแกไม่รู้สึกตัวเนี่ยแกไปฝันต่ออีกแกฝันว่าพอหลังจากที่มีชายร่างใหญ่คนหนึ่งเอาไม้เอาอะไรมาไล่ตีแล้วเนี่ยแกก็ตื่นแล้วแกก็พยายามวิ่งหาทางกลับบ้านโดยที่ชายคนนี้ก็ยังวิ่งเอาไม้เนี่ยไล่ตีแกอยู่ตลอดไล่ตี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 แล้วบอกว่ามึงไม่กลัวไม่ใช่เหรอมึงอยากเจอไม่ใช่เหรอพูดอยู่อย่างเงี้ย จนแก จนแกแบบว่ามารู้สึกตัวทีนึงก็คือตอนที่เมียแกเนี่ยมาเขย่าตัวให้ตื่น คราวนี้พอหลังจากที่เนื้อตัวเนี่ยเต็มไปด้วยรอยหนามรอยฟกช้ำดำเขียวจนแทบจะจำไม่ได้แล้วเนี่ยเมียแกก็ตอนเช้าเนี่ยเมียก็ไปนิมนต์หลวงปู่เจ้าอาวาสแถวบ้านเนี่ย มาทำน้ำมนต์ให้อาบ ก็ประมาณสักสองสามวันแกก็หายเป็นปกติแต่แกบอกว่าไอ้ตอนก่อนที่จะหายเป็นปกติเนี่ย
อืม
ตอนที่ หลวงพ่อทำน้ำมนต์ให้อาบเนี่ยไอ้ตอนที่นอนหลับตาอยู่เนี่ยมันก็เหมือนแบบ ตนไอ้บนขาบนตัวบนอะไรทำไมมันเหมือนมันหนักๆมันเป็นอะไรว่าแกบอกว่าแกลืมตาไปเนี่ย
อืม อือ ๆ
แกเห็นภาพเดิมพี่พี่ตั้มคราวนี้เนี่ยมันเดินอยู่บนตัวแก
โอ้
เป็นพระองค์นึงเนี่ยพระเนี่ยคราวนี้เนี่ยยืนเหยียบอยู่บนอกไอ้คนที่แบกลงสองคนเนี่ยยืนอยู่ตรงถัดไปแล้วก็หันหน้ามามองแกบอกว่ามึง ยังไม่ถึงที่ตาย แค่นี้แหละแล้วก็หายไปเลย
โอ้โฮ
พอลุงก่ำหลังจากที่พอหายดีเสร็จแล้วแล้วเนี่ยแกก็มาเล่าเหตุการณ์ทั้งหมดเนี่ยให้ให้พวกพ่อพิยุทธ์แล้วก็พวกเมียแกเนี่ยฟังแกก็บอกว่าโอ้โหเนี่ย ข้าเนี่ยถูกมาเล่นงานหนักเหลือเกิน ออกมาจากท้องพ่อท้องแม่เนี่ยก็เพิ่งจะเคยเจอนี่แหละผีอะไรดุชิบหายเลย
อืม
แล้วแกบอกว่าที่รอดมาได้เนี่ยโอ้โหก็ นับว่าบุญช่วยเลย แกก็เลยเชื่อได้ว่าเนี่ยแหละที่เขาว่าไม่เชื่ออย่าลบหลู่เนี่ยมันเป็นแบบนี้นี่เองเจ้าพระคุณขอให้อย่าได้เจอได้เจออะไรแบบนี้อีกเลย ก็คือเรื่องราวของลุงก่ำก็จบลงตรงนี้พี่ตั้มแกก็บอกว่า
อืมอืม
เวลาแกที่ไปเล่าเรื่องนี้ให้แกฟังเนี่ยแกก็จะยกมือท่วมหัวทุกครั้งเลยฮะแต่ละฮะก็เป็นเรื่องราวที่พี่ยุทธเอามาเล่าให้ฟังอีกทีหนึ่ง
โอ้ยหนักไปลุงกำ
ครับ
โอ้แล้วลุงกำหลังจากเจอพวกนี้นี่เข้าใจว่าแล้วเขาไปขอขมาลาโทษตรงตรงทางสามแยกนี่ไหมเขาเรียกว่าทางสามแพร่งด้วยมั้งใช่ไหม
อ่า
เขาเล่าให้ฟังไหม
เรียบร้อยพี่พี่พี่ตั้มก็หลังจากที่พอหลวงพ่อรดน้ำมนต์เสร็จเนี่ยแกก็ไปขอขมาลาโทษซึ่งมันจะมีศาลตรงนั้นด้วยเหมือนที่ผมบอกพี่ตั้มไม่รู้ว่าจะมาจากตรงศาลนี้ด้วยหรือเปล่า
เรียบร้อยนะ
นั่นแหละฮะ
โอ้โห โอ้ทำไมหลังๆผมนี่เจอแต่ละเรื่อง โหดมากเลยนะ hard hard นะควักหัวใจควักไส้ดึงพุงดึงมันโอ้โหน่ากลัวเรื่องนี้นี่
ครับ โอ้
คือเกินกว่าจินตนาการแบบไปเยอะมากคุณผู้ฟังผม
ครับ จริงพี่ตั้ม
คือเขาเขาไม่ได้ฝันใช่ไหมลุงก่ำอ่ะ
เจอจริงๆครับ
เขาเจอจริงๆโอ้โห
ใช่
คนแบกโลงศพเข้าใจว่าเหมือนเป็นคานนะฮะยาวๆใช่ไหม
อ่าใช่
มีคนข้างหน้าคนนึงข้างหลังคนนึงแบกคานเสร็จแล้วตรงคานเนี่ยก็จะมีโลงศพผูกอยู่
อ่า
แต่สองคนเนี้ยไปเดินอยู่บนกิ่งต้นไม้บนต้นโพ
ใช่ ต้นโพใช่
แล้วมีพระนำหน้ามาอีก เขาเขาเขาเดินไปไหนอ่ะผมก็ตั้งความสงสัยโอ้โห นี่ท้าขนาดแบบ โอ้โหเฮ้ยมัน มันมันน่ากลัวนะถ้ามองในในมุมของของลุงกล่ำที่เขาเจอแต่จะด้วยความที่ลุงกล่ำแกต้องมองอีกมุมนึงว่าแกเป็นคนชอบดื่มชอบอะไรอย่างเงี้ยอาจจะแบบ
ครับ อ่าใช่
มีจินตนาการเข้ามาอะไรเงี้ยก็ก็ก็อาจจะเป็นไปได้
อ่า อ่าอาจจะเมาหรือเปล่าหรือว่ายังไงอ่าครับ
แต่ถ้ามองในมุมมองที่สมมุติว่าแกเจอจริงๆโอ้โหคุณผู้ฟังไปวิ่งอยู่ในโลงศพแล้วเหมือนกับวิ่งแล้ววิ่งไม่ไปไหนอยู่กับที่
โหด ครับ
แล้วในโลงศพเนี่ยผมก็จินตนาการเพิ่มเข้าไปอีกไม่รู้เป็นอะไรจะต้องมีคนตายนอนอยู่แล้วไอ้การที่ลุงเนี่ยไปวิ่งอยู่ในโลงศพก็เหมือนกับขาเนี่ยไปเหยียบย่ำบนตัวของคนตายแล้วเท้านี่ก็คือไปเขี่ยร่างกายที่มันเน่าอ่ะแล้วก็
ครับ ครับ อ่า
ถูไถไปเรื่อยๆไปถึงไส้ถึงพุงแล้วมันก็มีน้ำเลือดน้ำ <gasps> อะไรวะเนี่ยเออ
ครับ ใช่พี่จำเหมือนยิ่งวิ่งยิ่งกวนเหมือนไปกวนเหมือนแล้วกวนอะไรสักอย่างหนึ่งอ่ะจนมันแบบโอ้โหครับ
โอ้โอ้แปลกแล้วก็ยังมีคนมามามาไล่ตีอีกนะ
ใช่
โอ
แต่ทีนี้ไอ้ไอ้ตรงคนไล่ตีเนี่ยผมผมผมคิดเอาเองนะว่าจะเป็นอาจจะเป็นเจ้าที่ที่อยู่ตรงนั้นหรือเปล่าที่ไปร้องตะโกนท้าทายเนี่ยส่วนผีเนี่ยอาจจะเป็นผีที่อยู่ ตรงแถวบริเวณต้นโพนั้นหรือเปล่าหรือว่าตรงทางสามแยกอันนี้ก็ก็ไม่รู้เหมือนกัน
ถ้าถ้าเดาๆนะถ้าผมเนี่ยเป็นคนที่เวลาฟังเรื่องผีเนี่ยรับ
<coughs> ครับ ครับผม
จัดรายการจะมักมีนิสัยอย่างหนึ่งคือช่างสงสัยอ่ะเออชอบตั้งข้อคิดเอ้ยมันเกิดขึ้นได้ยังไงว่าทำไมถึงเป็นอย่างนี้
ครับ ครับ
เดาๆว่าเหมือนกับเจ้าที่เจ้าทางตรงนั้นเขาเขาคงจะแบบไม่พอใจอ่ะแล้วก็
อ่าใช่
นิมิตภาพให้ลุงก่ำอยู่ในภวังค์อะไรสักอย่างแล้วก็เหมือนเป็นการสอนว่านี่ลุงอย่ามาลบหลู่สิ่งที่มองไม่เห็นนะอะไรอย่างเงี้ย
ครับ ครับ ใช่ ฮะ
แล้วก็มีการทิ้งท้ายในตอนท้ายว่านี่ลุงยังไม่ถึงที่ตายเอาแค่นี้ไปก่อน
อ๋อ ใช่
เอออะไรวะ <laughs> โอ้มีมีให้ระดับเลเวลด้วยเอาแค่นี้ไปก่อนโอ้แล้วถ้าเลเวลสูงกว่านั้นนี่
ครับ
โอ้ไม่อยากจะคิดตายเจ้าทุกท่านตาย
ตาย ครับ
โอ้
ใช่พี่ตั้ม
น่ากลัวว่ะ ทางสามแพร่งที่จังหวัดสระแก้วใช่ไหม
ฮะ ใช่ครับผ่านมายี่สิบปีแล้วพี่ตั้มที่พี่ยุทธเอามาเล่าให้ฟังอีกทีหนึ่ง
เอ อขนลุกแบบเมื่อกี้คือช็อตแรกมาเจอคนแบกโลงหลังหัวผมนี่คือไอ้รูขุมขนนี่ขึ้นปุ๊บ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 เลยนะ
ผมเล่ายังขนลุกเลยพี่พี่ตั้มนึกสภาพอะคนไปยืนแบกลงบนกิ่งไม้อะมันโอ้โห
โอ้ใช่
มันต้องขนาดไหนอะ
แล้วต้นโพเนี่ยนึกภาพไปเนี่ยมันก็ต้นเบิ่มมาเธอเวลาเจอยามที่เขาต้องลมเนี่ยนะฮะบะกิ่งไม้มันก็จะเสียดสีกันจริงๆแล้วก็จะมีเสียงเฉพาะเวลาลมผ่านต้นไม้อ่ะเออน่ากลัวนะเอาฟังไว้เป็นอุทาหรณ์ก็ดีครับอย่างน้อยก็อย่างที่น้องเขาบอกแหละคุณต้นบอกว่าฟังให้เป็นเหมือนนิทานสักเรื่องนึง
<chuckles> ครับ ใช่ ครับ <clears throat> ฮะ ใช่พี่ตั้ม ครับ อ่าครับผมกกล่อมนอนไปแล้วกัน
ใครทำอะไรคิดอะไรก็ตามแต่ก็สุดแท้แต่เสรีคุณแต่ห้ามลบหลู่เป็นดีที่สุดนะเออ
ใช่ครับ
เอาเรื่องราวก็จบลงตรงนี้ฮะเรื่องของทางสามแยกนั่นเอง
ครับ
<laughs> โอ้โหโคตรน่ากลัวเลยโอ้
ครับผมขอบคุณพี่ตั้มและคุณฟังทุกท่านมากครับสวัสดีครับ
ตามนั้น ครับผมสวัสดีคร
คัรับ
บครับ